สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้นะคะเล็กจะมาทำ Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเล็กก็จะมีไพ่ที่อยู่ตรงหน้านะคะ ทั้ง 4 ใบนะคะ ให้คุณเลือกเลยนะคะนะ ใบที่ 1 ค่ะ ใบที่ 2 ใบที่ 3 แล้วก็ใบที่ 4 นะคะ ให้คุณนั้นนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะ ทำสมาธินะคะ ระลึก นึกถึงครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือศรัทธานะคะ ให้พวกท่านเหล่านั้นนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้คุณนั้นรวบรวมสติและสมาธิเพื่อทำการเลือกไพ่ นะคะ เพื่อทำการเลือกไพ่ที่อยู่ตรงหน้าทั้ง 4 ใบนะ ให้คุณทำสมาธินะคะ แล้วเลือกไพ่ทั้ง 4 ใบ ขอให้คุณเลือกไพ่ที่คิดว่าชอบ คิดว่าใช่ คิดว่าปิ๊งที่สุด หรือดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะ ระหว่างนี้เล็กก็จะให้เวลาค่ะคุณนะคะ ในเรื่องของการเลือกไพ่นะคะ เอาละค่ะ คิดว่า ทุกคนนะคะ คงมีไพ่ไว้ในใจแล้วนะคะ ว่าจะเอา หมายเลขอะไร ไพ่ใบไหนนะคะ ณ ตอนนี้เล็กก็ขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังคำทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้ไว้นะ พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่ได้ใบนี้นะ ได้ไพ่ Reset Your Energy นะคะ ความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกนะคะหงุดหงิดง่าย รำคาญกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือเหมือนถูกล้ำเส้น นะคะ ถูกล้ำเส้น รู้สึกว่าไม่เป็นส่วนตัวนะคะ หรือ ไม่มีความเป็นส่วนตัวนะคะ ใช่ค่ะ ปัญหาที่คุณเจอหรือเรื่องราวที่มันรบกวนจิตรบกวนใจคุณนะคะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ แต่มันมีผลต่อความรู้สึกของคุณนะคะ มันเป็นเรื่องจุกจิกใจที่มันสะสม สะสม สะสมจนคุณรู้สึก หงุดหงิดอะไม่ไหวอะ สิ่งเหล่านี้ที่คุณเจอนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกนั้นเหนื่อยล้านะคะ คุณมีปัญหากับเรื่องการโฟกัส นะคะ การโฟกัส การทำสมาธิ คุณขาดสมาธิอะค่ะ มันเหมือนขาดแรงบันดาลใจ มันเหมือนไม่ ไม่มีกำลังใจอ่ะมันหมดใจไปเฉยๆอ่ะมันเซ็งอ่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันทำให้คุณรู้สึกเซ็งอ่ะค่ะบางคนมีอาการถึงเรื่องของ การปวดหัว นะคะเพลียอ่อนล้าไม่สดใสไอ้เรื่องที่มัน อยู่ในความรู้สึกคุณนะคะมันรบกวนจิตรบกวนใจคุณจนคุณไม่เป็นอันกินอันนอนบางคนมีอาการแบบนั้นได้นะคะซึ่งในหน้าไพ่นะคะรู้สึกว่า เขาเข้าใจในที่คุณเป็นแหละค่ะและเขาก็อยากจะแนะนำคุณนะคะว่า เขามีวิธีในการแนะนำนะคะซึ่งวิธีแต่ละวิธีเนี่ยเล็กก็จะมีไพ่มาขยายความให้ฟังด้วยนะคะเป็นไพ่ชุดนี้นะคะซึ่งเล็กก็มีการ <coughs> สุ่ม หยิบมาแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะได้ไพ่ Page of Wands นะคะเด็กถือไม้เท้า Strength แล้วก็7ดาบนะคะเป็นแบบนี้นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะอ่ะซึ่งไพ่นะคะได้แนะนำนะเมื่อกี้เราค้างคากันที่เรื่องข้อแนะนำที่ไพ่จะแนะนำนะคะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีอาการแบบนี้นะคะหรืออยู่ในภาวะแบบนี้นะไพ่แนะนำให้คุณนั้นอาบน้ำนะคะหรือไปล้างหน้านะคะให้มันรู้สึกสดชื่นหรือจะไปอยู่กับธรรมชาติก็ได้นะคะหรือ การอยู่ธรรมชาติอะมันอาจจะเป็นเรื่องของการเดินรอบๆบริเวณเหล่านั้นนะคะรอบที่ทำงานรอบบ้านรอบสวนสถานที่ที่ใกล้ๆอะค่ะไม่ต้องทำให้ตัวเองลำบากนะคะเอาใกล้ๆเอาสะดวกสะดวกนะคะหรือนะคะหรือคุณจะเต้นหรือฟังเพลงที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกผ่อนคลายหรือมีความสุข การไปร้องคาราโอเกะ การเต้นนะคะเป็นการเต้นแอโรบิกออกกำลังกายอะไรแบบนี้มันทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายขึ้นหรืออยู่ในอิริยาบถที่ผ่อนคลายนะคะฝึกนะ ไม่งดงามเท่าไหร่ฝึก การ หายใจนะคะการกำหนดจิตกำหนดใจการทำสมาธิอย่างง่ายๆแค่ฝึกหายใจเข้าหายใจออกวิธีเหล่านี้นะคะจะทำให้คุณนั้นผ่อนคลายหรือชะล้างความน่ารำคาญกับเรื่องที่เจอชะล้างความเหนื่อยล้าที่คุณประสบอยู่บรรเทาอาการที่คุณเป็นนะคะได้ไม่มากก็น้อยและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นเมื่อไหร่คุณก็จะมีแรงมีกำลังใจคุณจะรู้สึกตื่นเต้นกระตือรือร้นนะคะเด็ก ถือไม้เท้านะคะหรือเพจเอาแหวนอันนี้นะจะทำให้คุณรู้สึกอยากรู้อยากเห็นอยากศึกษาอยากทำโน่นทำนี่มันจู่ๆมันก็มีพลังขึ้นมาค่ะทำให้คุณเหมือนมีพลังขึ้นมาในการคิดอ่านสร้างสรรค์อยากจะทำนั่นทำนี่คิดตรงนั้นทำตรงนี้มันเหมือน อาการที่คุณเป็นนะเนาะมันเหมือนไฟที่กำลังจะมอดแล้วก็จุดติดขึ้นมาได้ซะอย่างนั้นนะคะ มันทำให้คุณนั้นโชติช่วงชัชวาลหรือเห็นความสว่างขึ้นมาแบบอย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากนี้นะคะยังทำให้คุณนั้นกล้าหาญด้วยค่ะ กล้าหาญที่จะทำในสิ่งที่อยากทำกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบากความท้าทายใหม่ๆ และสถานการณ์เหล่านี้ที่คุณเจอรวมถึงวิธีการบำบัดหรือคำแนะนำที่หน้าไพ่อธิบายไป มันจะเป็นการฟื้นฟูกำลังคุณนะเมื่อกี้ที่เราคุยกัน และยังจะสอนให้คุณรู้จักอดทน รู้จักเฝ้ารอและเฝ้าระวัง ให้คุณนั้นระลึกรู้อย่างมีสติและรู้วิธีในการพลิกแพลงแก้เกมของปัญหาเหล่านั้นได้ดี คนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกกับคุณทั้งหมดนะคะ ซึ่งเล็กคิดว่าก็ครบถ้วนแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ก็ ขออนุญาตจบ แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1ไว้ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ พบกันใหม่นะคะ ในโอกาสหน้าถ้ามีเวลาเล็กก็จะมาอัพคลิปให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันอีกนะ แต่ณตอนนี้เล็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะคะ ที่สำคัญก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าถ้ามีเวลาจะมาอัพคลิปให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันอีกนะคะ แต่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับคนที่เลือกไพ่ใบที่2 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ คนที่เลือกไพ่ใบที่2ไว้ พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะ ได้ไพ่ Love นะคะ ไพ่สวยมากนะคะ ซึ่งไพ่อยากบอกกับคุณว่าช่วงนี้นะ เรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ ความรู้สึก ความห่วงใยนะคะ เรื่องราวเหล่านี้นะ มีอิทธิพลและมีบทบาทกับตัวคุณมากๆค่ะ คุณควรรักตัวเองและรักคนที่อยู่รอบๆข้างคุณ ซึ่งได้แก่ ครอบครัวเนาะ พ่อแม่นะคะ ญาติพี่น้องนะคะ คู่ของคุณนะคะ หรือแฟนของคุณ หรือมิตรสหายของคุณนะ รวมถึงเพื่อนร่วมงานเจ้านายหรือลูกค้านะคะ อันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ เพราะหน้าไพ่บอกว่า คำว่าความรักในที่นี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักแบบหนุ่มสาว ความรักของคู่รักนะ แต่หมายรวมถึงความรักความสัมพันธ์ที่มาในรูปแบบครอบครัวญาติพี่น้อง นะคะ มิตรสหายหุ้นส่วนเหล่านี้ที่เมื่อกี้เล็กได้เกริ่นไปเบื้องต้นนะคะไพ่อยากให้คุณนั้นให้ความสำคัญให้ความรักและรวมถึงให้ความสำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยไพ่ใบนี้นะคะอยากให้คุณนั้นมีเวลากับคนที่คุณรัก นะคะการเคารพกันการให้เกียรติกันความห่วงใยกัน มันเป็นสิ่งที่มีความหมายและมีคุณค่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณนั้นรู้สึกสบายใจเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นมีความสุขคุณมีอิสระคุณพร้อมจะเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆมีพลังนะคะ มีพลังในการสร้างสรรค์นะคะมีกำลังใจที่จะทำอะไรต่อมีอะไรให้เกิดลาภผลได้นะคะแต่ณ ตอนนี้นะคะ เล็กก็จะมีการสุ่มไพ่ไว้เพื่อเป็นการขยายความหมายของคำว่า love นะคะของไพ่ใบที่2นะซึ่งไพ่ที่เล็กสุ่มนะคะได้มาก็จะได้ไพ่4ถ้วยนะคะ The Star นะคะแล้วก็ Temperance นะคะซึ่งไพ่นะคะได้มีการขยายว่านะ แต่ณตอนนี้นะคะสำหรับบางคนนะที่มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์การได้รับความรักความห่วงใยที่มันมากเกินไป นะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดอยาก จะทำอะไรแบบ เพียงลำพังอ่ะไม่ต้องมาจุกจิกกับฉันได้ไหมนะคะเพราะว่าคุณนั้นมีเส้นทางเป็นของตัวเองซึ่งการที่คุณจะทำอะไรแบบนี้มันก็ไม่ผิดนะคะแต่นะไพ่อยากจะบอกว่าคุณต้องไม่ลืมคนที่คุณรักคนที่อยู่รอบข้างคุณคนที่คอยเอาใจใส่ห่วงใยคุณเขาอยากเห็นคุณเติบโตค่ะอยากเห็นการพัฒนาของคุณอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณไปในเส้นทางความสำเร็จแต่คนคนนั้นนะและ คนคนนั้นนะคะเขาพร้อมที่จะโอบกอดคุณไว้ในยามที่คุณเจอปัญหาหรือมีอุปสรรคเพราะฉะนั้นคุณอย่าลืม ที่จะ รักเขาด้วยเช่นกันคุณสามารถทำตามที่คุณฝันทำตามที่คุณต้องการได้เลยแต่อย่าลืมคนที่คุณรัก และคนที่รักคุณนะคะบางคนจะเป็นเรื่องราวนะคะในช่วงนี้ที่กำลังลังเลว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ดีไหมเนาะหรือ จะกำหนดขอบเขตความสัมพันธ์ไว้แบบไหนดีลดสถานะดีไหมหรือห่างๆแบบหายๆไปจะดีกว่านะคะซึ่ง ในหน้าไพ่นะคะได้บอกว่าคุณอาจจะหงุดหงิดหงุดหงิดจากสิ่งที่อยู่รอบข้างจากคนรอบข้างนะคะ ซึ่งในจุดเนี้ยในจุดที่เขาเป็นน่ะคุณอาจจะไม่ชอบพฤติกรรมหรือนิสัยอะไรบางอย่างของเขาอะค่ะนะคะแต่น้าไพ่ได้แนะนำว่าอยากให้คุณน่ะลองมองด้านดีเขาก่อนเนาะด้านดีและด้านเสียถัวเฉลี่ยกันให้ดีนะถัวเฉลี่ยกันให้ดีนะแต่ถ้า ด้านดีมันมากกว่าด้านเสียใช้คำนี้นะคุณอาจจะไม่เป็นไรมองข้ามไปบางเรื่องและเริ่มต้นใหม่คุณเปลี่ยนเขาไม่ได้ นะคะคุณเปลี่ยนนิสัยเขาไม่ได้แต่ไม่เป็นไรคุณปรับได้นี่ปรับที่ตัวเองปรับที่ทัศนคติของตัวเองปรับนะคะความคิดของตัวเองปรับพฤติกรรมเวลาอยู่กับเขามันเป็นเรื่องของการวางตัวว่างั้นเถอะนะคะลองปรับเปลี่ยนเป็นทิศทางที่มันพอให้มันผ่านไปกันได้แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขเฉลี่ยข้อดีข้อเสียแล้วโอ้ข้อเสียมากกว่าข้อดีนะคะคุณอาจต้องกำหนดขอบเขตความสัมพันธ์ใหม่ คุณอาจจะต้องปรับตัวปรับทัศนคติวางกรอบให้ชัดเจนว่า limit แค่ไหน นะคะถ้ามากกว่านี้คุณไม่ไหวคุณต้องบอก bye bye เขาก็ได้หรือเว้นระยะห่างให้เขาได้รู้สึกอย่าให้ตัวเองเป็นทุกข์ในเรื่องของความสัมพันธ์นั้น นะคะเสียเวลาที่จะพัฒนา ส่วนใครที่รู้สึกว่า เฮ้ยฉันพยายามเอาใจใส่ เอาใจใส่ทั้งเอาใจใส่ทั้งห่วงใยทั้งเอาใจแต่กลับรู้สึกแย่มากกว่าเดิมเหมือนรู้สึกถูกหมางเมินจากสิ่งที่ทำไป นะคะมันไม่ได้รับการตอบกลับที่น่ารื่นรมเท่าไหร่นักนะคะสี่ถ้วยนะ คุณอาจจะต้องหยุด นะคะหยุดตรงนั้นและหันกลับมารักตัวเองนะ คุณอาจจะต้องปล่อยให้เขามีอิสระ นะคะและเริ่มต้นใหม่กับตัวเองมองภาพนะคะมองตัวคุณ ที่มองเขาให้เปรียบเสมือนว่าคุณกำลังปลูกต้นไม้ ต้นไม้ดอกไม้ที่คุณกำลังปลูกเนี่ยมันกำลังโตมันกำลังเบ่งบานค่ะคุณอาจไม่ต้องดูแลเอาใจใส่มันมากแล้วแค่คอยรดน้ำพรวนดิน ตามที่คุณสะดวก นะคะตามที่คุณสะดวกและรอเวลาให้ต้นไม้หรือดอกไม้อันนั้นเบ่งบานสะพรั่งในแบบฉบับของมัน และกลับมารักตัวเองกลับมาดูว่าอะไร สิ่งที่คุณรักคุณทำสามารถทำในสิ่งที่คุณรักเริ่มต้นใหม่ กับตัวเองปรับเปลี่ยน ทัศนคติ ปรับเปลี่ยนมุมมองนะคะ ที่มีต่อเขาและกลับมาแยแสความรู้สึกตัวเอง จะทำให้คุณนั้นค้นพบเส้นทางใหม่ที่น่ารื่นรมย์ที่มันกำลังรอคุณไปหามันอยู่นะคะ เอาละค่ะจบแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะคะ ที่สำคัญก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าถ้ามีเวลาเล็กก็จะมาอัพคลิปให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันอีกนะ แต่สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับไพ่ใบที่3 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้ไว้นะคะ พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะได้ อะไรเอ่ย Self Love นะคะ ซึ่ง เล็กนะคะได้มีการสุ่มไพ่นะคะ ใช้ไพ่ ยิปซีนะคะมาในการช่วยขยายความนะคะของไพ่ใบที่3ที่คุณเลือกไว้ Self นะ Anonymous Page of Swords แล้วก็ Ten of Swords นะคะอ่ะเราจะมาอธิบายกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่3นี้นะไพ่อยากบอกว่าคุณเป็นใครนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นนั้นมองคุณอย่างไรนะ คุณควรยอมรับว่าคุณเป็นใครทำอะไรอยู่ นะคะ คุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร คุณอยู่ในจุดที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเอาใจใครนะคะ คุณนั้นมีความสามารถนะ เติบโตไปสู่สิ่งที่คุณนั้นอยากทำ คุณสามารถทำอะไรตามหัวใจของคุณเองได้นะคะ มีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรหลายสิ่งอย่างด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง ไพ่นั้นอยากให้คุณนั้นน่ะรักตัวเอง นะคะ มีคุณค่าในตัวเอง เพราะการรักตัวเองจะนำคุณไปสู่ความสุข นะคะ อีกทั้งนะ การรักตัวเองอะค่ะ จะช่วยให้คุณนั้นเจอสิ่งที่ใช่ คนที่ใช่ งานที่ใช่ มันใช่ไปหมดนะคะ <laughs> เหมือนพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสอารมณ์นั้นเลยนะ ข้อผิดพลาดต่างๆ ปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ที่เกิดขึ้น คุณก็แค่ยอมรับกับมัน ให้อภัยกับตนเองกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น บางเรื่องมันเป็นเรื่องอดีตไปแล้ว มันไม่สามารถแก้ไขได้ ไม่เป็นไรค่ะ แค่ยอมรับกับมันว่ามันเคยเกิดและเรียนรู้กับมัน นะคะ ให้อภัยตัวเองเพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% หรอก ทุกคนน่ะเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้ คุณน่ะมีตัวตนนะคะ เลิกมองว่าตัวเองไม่มีตัวตนได้แล้วนะคะ คุณนั้นมีตัวตนมีคุณค่าในตัวเอง คุณนั้นมีความสามารถที่พร้อมจะโบยบิน พร้อมที่จะไปสู่ความเป็นอิสระ นะ โบยบินไปสู่ความเป็นอิสระ ทำตามที่ใจคุณต้องการ ทำตามหัวใจตัวเอง ไม่ต้องไปกังวลกับอุปสรรค เมื่อไหร่ที่คุณเจออุปสรรค ยอมรับและทำความเข้าใจ แก้ไขและพร้อมเรียนรู้ในเรื่องของความผิดพลาดนั้นๆ บางเรื่อง เรื่องใดที่มันเป็นอดีตไปแล้วนะคะ ขอให้ฝังมันไว้บนสุสานของความที่มันตายไปแล้วนั่นแหละดีที่สุด แล้วมองตัวเองว่านับจากนี้คุณจะเกิดใหม่ คุณจะเติบโต คุณจะยั่งยืนอย่างสง่างาม ขอให้คุณมั่นใจในตัวเอง รักตัวเอง รู้จักมีคุณค่าในตัวเอง ทุกคนมีคุณค่า คุณอย่าลดคุณค่าในตัวเอง อย่ารู้สึกหรือบั่นทอนกับตัวเองอีกเลยนะคะ ยิ้มและเบิกบานนะคะ เหมือนอย่างที่ไพ่กำลังบอกว่า self love นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ถ้ามีเวลาก็จะมาอัพคลิปให้ทุกคนได้ชมได้ฟังอีกนะ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับไพ่ใบที่ 4 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้ไว้นะ พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะ ได้ อะไรเอ่ย Give it to God นะคะ อ่ะ ซึ่งไพ่ในวันนี้นะ เด็กก็มีไพ่ยิปซีนะคะ มา ช่วยขยายความนะคะ ในหัวข้อไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ซึ่งเล็กมีการสุ่มแล้วนะคะ ไพ่ที่ได้ก็ Justice ค่ะ 3ถ้วยแล้วก็ The Fool นะคะอ่ะ ในหัวข้อวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ คนที่เลือกไพ่ชุดนี้ใบนี้นะคะไพ่อยากบอกว่าเมื่อมีบางอย่างนะคะเข้ามารบกวนคุณ คุณไม่จำเป็นต้องพกติดตัวไปตลอดเวลานะคะ <laughs> มันจะยิ่งทำให้คุณนั้นทุกข์ใจเสียใจเศร้าใจและก็ทำให้คุณนั้นกังวล มันอาจจะเป็นความผิดพลาด มันอาจจะเกิดจากปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ก็ได้นะ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณนะ สิ่งที่คุณ เป็นอยู่ณตอนนี้นะ ขอให้คุณมองว่าปัจจัยเหล่านี้นะคะ มันจะรบกวนคุณไปอย่างนี้ถ้าคุณไม่รู้จักปล่อยวางว่างั้นเถอะนะคะ มันอาจจะส่งผลให้คุณนั้นมีความกังวล มีความเครียด มีความหงุดหงิด หรือมีภาวะของซึมเศร้า หรือบางคนจะเป็นเรื่องราวของหมดแรง <laughs> หมดแรงเพลียจิตเสียจิต แต่สิ่งที่ไพ่ได้แนะนำนะคะ ไพ่ได้บอกว่าให้คุณนั้นทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องราวที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเขียนทุกอย่างระบายมันออกมาเลยค่ะ เขียนให้ละเอียดและชัดเจนนะ จากนั้นนะคะให้คุณมาทำการวิเคราะห์ นะคะ ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเกิดจากอะไรที่มันยังกวนจิตกวนใจคุณ ที่มันทำให้คุณนั้นมีความกังวล ที่มันทำให้คุณนั้นเศร้าใจ ที่มันทำให้คุณนั้นเสียใจ จากนั้นนะคะ มาทำการพิจารณาเรื่องราวอย่างละเอียดและยุติธรรมที่สุด Justice นะคะ ทบทวนมัน ลองเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข เฉลี่ยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น มันเกิดจากเราไหม มันเกิดจากคนอื่นไหม หรือมันเกิดจากอะไร อาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดกันก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ที่คุณตรองแล้วเนี่ย ตรองแล้วนะ กรองแล้วนะ คิดอ่านวางแผนอย่างแยบยลแล้ว แยบยลในที่นี้คือคิดอย่างละเอียด นะคะ พินิจพิเคราะห์ถึงรายละเอียดจุดเล็กจุดน้อยนะคะ คุณได้เรียนรู้กับมันแล้ว เมื่อได้เรียนรู้จากสิ่งที่คุณได้บรรยายหมดแล้ว ได้อ่านหมดแล้ว ได้วิเคราะห์อย่างดีแล้ว คุณจะค้นพบความน่ารื่นรมค่ะ คุณจะรู้ว่าอะไรคือถูก อะไรคือผิด คุณจะรู้เหตุของปัญหานั้นๆ และจะเรียนรู้เรื่องของการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านั้นซ้ำๆได้อีก คุณจะค้นพบความ สบายใจ ความสุขใจ นะคะ แล้วก็จะปลดล็อกคุณนะคะ The Fool จะนำคุณไปสู่ความเป็นอิสระ จะนำคุณไปสู่การตื่นรู้นะคะ จะนำคุณไปสู่ความเข้าใจการเบิกเนตรนั่นเอง <laughs> อารมณ์นั้นเลยนะคะ เอาละค่ะ ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 4 นะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะ ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าถ้ามีเวลาเล็กก็จะมาอัพคลิปให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันอีกนะคะ แต่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ